สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เว็บริฟกับผมธนงขันทองครับ ตลาดพันธบัตรของจีนนะครับก้าวสู่ระดับสากลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าทาง เอฟ ที เอส อี Russell นะครับประกาศว่าจะนำเอาตลาดพันธบัตรของจีนเข้าสู่ World Government Bond Index นะครับในเดือนตุลาคมปีหน้านะครับ ตลาดบอนด์ของจีนตอนนี้มีขนาดใหญ่อันดับ สอง ของโลกนะครับ มีปริมาณทั้งหมด สิบหก ล้านล้านเหรียญนะครับ แต่ว่าต่างชาตินะครับหรือว่านักลงทุนต่างชาติไม่ค่อยได้เข้าไปถือพันธบัตรของจีนมากเท่าไหร่นะครับ ทั้งทั้งที่ให้ผลตอบแทนที่สูงนะครับ พันธบัตรของจีนที่อายุ สิบ ปีตอนนี้ให้ผลตอบแทนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า เทียบกับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับตลาดพันธบัตรรัฐบาลของทางด้านสหรัฐอายุ สิบ ปีนะครับ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าหลังจากที่พันธบัตรของจีนเข้าไปอยู่ใน World Government Bond Index แล้วจะทำให้เงินนะครับปีแรกไหลเข้าไปในตลาดพันธบัตรของจีน หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด Subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ